สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์นะครับ อากาศครึ้มครึ้มนะครับ ยายใส่บาตรนะครับ ยามนะครับ ยายใส่บาตรยามเช้า ป้อมๆ มา มา พระก็มาบิณฑบาตแล้วนะครับ วันนี้พระมาสามองค์นะครับ พระมาสามองค์ เช้าวันเสาร์เดือนมิถุนายนนะครับ ก็มีชาวบ้านญาติโยมใส่บาตรนะครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่ วันนี้ก็เตรียมของไปนาแต่เช้านะ ก็ให้จ้างเขาไปปั่นนานะครับ จ้างเขาไปปั่นนา เดี๋ยวตาก็จะไปกับยาย จะไปนากับยายนะครับ
เออ ไปก็เพิ่นเป็นตาไปได้เนาะเฮ้ย ความนึงก็ฮู้จักหูมันเดี๋ยวนั้น ไปโลนึงกะ
คนไปหาเห็ดเผาะนะครับ ไปหาเห็ดเผาะเยอะนะครับ ตาก็กินแล้วนะครับ กิน เดี๋ยวเดินไปบ้านน้าต่ายก่อน ทางตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย รกแล้วนะครับ <coughs> สงสัยวัวมันขึ้น มันก็ร้องหาตัวผู้ เขาคงจะเอาไปนาแล้ว เมื่อคืนนี้แม่น้องไม่รู้ว่ามาดึกดื่นเท่าไหร่ เลิก 3 เลิก แล้วก็ 2 ก็ 1 ทุ่มมั้ง 18 นาฬิกามั้ง เผื่อจะมาถึงกินข้าวกินน้ำก็คง 3-4 ทุ่ม ศาลาเนี่ยก็ยังไม่ได้ แต่ว่าเทพื้นเสร็จเรียบร้อย ก็ดีแล้วเนาะ แค่นี้ หรือยังไม่มา โอ้ มาหรือยัง น้าต่าย วัวทำไมถึงร้อง โอ้ แม่น้องยังไม่มา นึกว่าแม่น้องมาแล้ว แม่น้องยังไม่มา แม่น้องยังไม่มา น้าต่าย วัวมันร้อง วัวแม่ตัวนี้มันร้อง น่า ร้อง วัวมันร้อง มันสงสัยมันไม่ติดมั้ง จะไป ครับ นี่ก็มาชวนน้าต่ายไปนานะครับ ชวนน้าต่ายไปนา มาดู ไปนา เมื่อวานนี้ฝนตกที่สกลนครแรงมาก แต่ที่บ้านตา ที่นาไม่แรงเลย ตกพอปรอยๆ โอ้โห ฝนปีนี้ทำไม ลองดู วันนี้วันที่ 10 แล้ว ว่าฝนจะตกหนัก ขอให้มันหนักเถอะนะ ไม่กลัว หน้านาแล้ว ฝนตกมาหญ้าก็เกิด เดี๋ยววัวควายมันก็จะได้กินหญ้า จะได้อ้วนนะครับ เดี๋ยวตาก็จะเตรียมตัวไปนาแต่เช้านะครับ น้ำก็ขังทางซอยนะครับ ทางซอยแล้วก็หน้าบ้านตา มันไม่มีคลองน้ำ มันไม่มีคลองน้ำ มันก็เลยน้ำขัง ก็เลยน้ำขังนะครับ เดี๋ยวให้น้าแตเอาเครื่องตัดหญ้ามาจะตัดหญ้าตรง ที่ขอบกำแพง ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย หน้าโรงสีก็ ยัง ยายเตรียมของแล้วเหรอ เตรียมไปทำกับข้าวกินที่นา
ยังอันนั่น
นะ
ยังปั่นผ้าอยู่
ยังปั่นผ้าอยู่ ยายปั่นผ้าเสร็จก็ออกไปนะครับ ก็จะไปทำกับข้าวกินที่นา
เราลืมว่าให้เจ้าเอาอัน เอาเสียงมาให้ตายนั่น เห็นตายอยู่
เห็นอยู่ อีกหน่อยน้าต่ายก็ลงมา น้าต่ายเพิ่งตื่น เมื่อวานที่สกลนครฝนตกแรงมากน้าต่ายว่า
เออ
เมื่อวานเนาะ ไปแถวเต่างอยเนาะ น้ำฝนตกแรง
นานมาให้เนาะ แดดจน
ของเฮาเนาะ
นี่นะ
อยู่ที่นาตาเมื่อวานมืดตึ๊บ ว่าฝนจะตกแรงๆ ก็ไม่ตก ตกแต่มันตกปรอยๆ มันตกไม่ทั่วถึงนะครับ ตกไม่ทั่วถึง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ